รู้ไหมทำไมสมัครแอร์แล้วตกรอบ final หลายรอบเช็คดูนะคะ มีอาการตามนี้ไหมตื่นเต้นมากมายจนควบคุมตัวเองไม่ได้ อาจจะกังวลจะตอบได้ไม่ดี พอกังวลก็เลยทำให้ตื่นเต้นบางคนปากสั่นทำให้เราอะพูดแล้วไม่มีจังหวะวิธีการแก้ลองสูดลมหายใจลึกๆ จะช่วยดึงการเต้นของหัวใจเต้นช้าลง แล้วก็จะช่วยให้เราอะพูดได้มีจังหวะ หรือถ้าขาสั่นพลังงานมันล้นลองเข้าไปในห้องน้ำสะบัดแขนสะบัดขาปล่อยพลังงานที่มันล้นออกไป แล้วเราก็จะดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นข้อ สอง ไม่สนิทกับเรซูเม่ของตัวเองทำให้ตอบคำถามวกไปวนมาโค้ชแหม่มแนะนำขอให้น้องมาดูเรซูเม่ทำความเข้าใจกับตัวเอง ว่าอะไรคือประสบการณ์ที่เราจะนำมาขยายจุดแข็งของเราเล่าให้กระชับทำให้กรรมการจับใจความที่สำคัญได้ดี ข้อ สาม บุคลิกภาพตกในช่วงท้ายโค้ชแหม่มแนะนำนะคะ บุคลิกภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวค่ะ ฝึกยิ้มเรื่อยๆ จะได้ดูและยิ้มเป็นธรรมชาติ และก็ฝึกบุคลิกภาพให้เราดูดีอยู่ตลอดเวลา วิธีนี้ก็จะช่วยให้วันที่เราสัมภาษณ์ดูเป็นมืออาชีพได้ตลอดของช่วงการสัมภาษณ์เลยค่ะ สี่ ขาดความเป็นธรรมชาติท่องจำมากจนบางคนอะตอบสัมภาษณ์อย่างกับเป็น robot อันเนี้ยเพราะว่าน้องๆอาจจะตั้งใจมากเกินไปทำให้น้องยึดติดอยู่กับข้อมูล จนกรรมการฟังแล้วไม่รู้สึกถึงตัวของน้องเองโค้ชแหม่มแนะนำนะว่าฝึกในการพูดคุยกับคนอื่น คุยกับที่บ้านคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะ หรือพูดคุยหน้ากระจกก็ยังดีนะคะ ฝึกบ่อยๆ ก็จะทำให้น้องมั่นใจในการที่จะเป็นตัวของตัวเองในวันที่ไปสัมภาษณ์ค่ะ ใน checklist นี้ใครเคยเป็นอาการตามนี้บ้าง แล้วแก้ปัญหายังไงคะ พิมพ์มาแชร์กับโค้ชแหม่มในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ